กูจะให้คาถาที่จะทำให้มึงถูกหวย ให้มึงภาวนาอุเยอะเยอุอากะสะ ก่อนหวยออก 3 วัน ก่อนที่มึงจะซื้อหวย ให้มึงตั้งนะโม 3 จบ แล้วว่าด้วยคาถานี้ อินทยะสัง เทวะยะสัง พรหมยะสัง มหาพรหมยะสัง อิสียะสัง มหาอิสียะสัง มุนียะสัง มหามุนียะสัง ปุริสะยะสัง มหาปุริสะยะสัง จักกะวัตติยะสัง มหาจักกะวัตติยะสัง พุทธยะสัง ปัจเจกพุทธยะสัง อะระหันตะยะสัง สัพพสิทธิวิชชาจะระณะยะสัง สัพพโลกาธิปติญาณะยะสัง สัพพโลกะจริยญาณะยะสัง เอเตนะ ยะเสนะ เอเตนะ สัจจะวะจะเนนะ มะมะ สุวัสถิ โหตุ มัยหัง สวาหายะ นะโม พุทธัสสะ นะโม ธัมมัสสะ นะโม สังฆัสสะ เสยยะถีทัง หุรู หุรู สวาหายะ จากนั้นให้มึงเสกเงินที่จะไปซื้อหวยด้วยคาถานี้ มิเต พาหุหติ อุอากะสะ กูขอให้มึงโชคดี